สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาใส่ปุ๋ย ต้นอินทผลัมนะครับ ที่ผสมเกสรไปแล้ว เกือบเกือบสองเดือนนะครับหรือว่าสองเดือนนะครับท่านผู้ชม ว่าจะมาใส่สูตร ไหนกันแน่นะครับในกรณีต้นที่ออกจันทร์เยอะๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ คือออกจันทร์ตั้งแต่สิบจันทร์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นต้นใหญ่นะครับ ว่าจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนกันแน่นะครับมาบำรุง ผลนะครับหรือว่าลูกอินทผลัมในช่วง ที่ กำลังจะโตกำลังจะเปลี่ยนรูปร่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่เดือนที่สองนะครับว่าจะใส่สูตร ไหนดีนะครับท่านผู้ชม สูตรปุ๋ยที่จะมาใส่วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับมีสองสูตรนะครับ นะครับ เป็นสูตรศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับสีแดงนี่นะครับเม็ดสีแดงศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ เน้นที่ให้ลูกโตอย่างเดียวนะครับสำหรับสูตรนี้แล้วก็ให้ รสชาติหวานนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะครับ หรือว่าสูตรเสมอนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในอัตราส่วนนะครับที่จะใส่นะครับอันนี้คือหนึ่งส่วนนะครับสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบนะครับหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็สูตรสิบหก สิบหก สิบหก สามส่วนนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสามต่อหนึ่งนะครับ นะครับนี่คือหนึ่งหนึ่งส่วนนะครับ ก็สูตรนี้ก็เน้นให้ลูกโตลูกหวานนะครับอย่างเดียวนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับสิบหก สิบหก สิบหกก็เน้น นะครับบำรุง ต้นทุกส่วนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะใช้สามส่วนนะครับ สองส่วนนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับครบแล้วนะครับสามต่อหนึ่งส่วนนะครับท่านผู้ชมครับ ในช่วงสองเดือนแรกนะครับ ก็จะไม่เน้น ที่ผลมากนักนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ผ่านสามเดือนไปแล้วค่อย นะครับ ค่อยเน้น สูตรศูนย์หกสิบนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ สองเดือนแรกก็ใส่หนึ่งส่วนไปก่อนนะครับในอัตราหนึ่งต่อสามนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่านะครับ รอบๆโคนลำต้นนะครับ ของต้นอินทผลัมนะครับ ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นสายพันธุ์เรมนะครับที่ออกดอกแทงจันทร์ น่าจะสิบกว่าจันทร์นะครับใน ปีนี้นะครับท่านผู้ชมในปีที่ผ่านมาประมาณ สี่ห้า จันทร์นะครับ ก็ต้นโตขึ้นนะครับต้นใหญ่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม ก็ออกจันทร์ได้เยอะขึ้นแล้วก็จันทร์ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะมีใบไม้นะครับ มา ปกคลุม หน้าดินเอาไว้นะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องเปิดหน้าดินหรือว่า เอาใบไม้ออกนะครับ ก่อนนะครับค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ทุกครั้งนะครับต้องเปิดหน้าดินหรือว่าเอาเศษวัสดุ ประเภทจะเป็นใบไม้ หรือเศษหญ้าอะไรนะครับที่เราคลุมไว้นะครับเปิดออกก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อเราหว่านปุ๋ยรอบๆโคนลำต้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะครับท่านผู้ชม ปุ๋ยคอก ครับวันนี้ก็จะใช้เป็น มูลไก่นะครับ ปกติจะใส่นะครับต้นใหญ่แบบนี้นะครับสี่กระสอบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาใส่ไปสองกระสอบก่อนนะครับ เพราะว่า ก็บำรุง ต้นนะครับในช่วง ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ และก่อนที่จะปลูกต้นอินทผลัมต้นนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้เตรียมหลุมก่อนปลูก ดีนะครับโดยขุดหลุมลึกนะครับ กว้างสามเมตรลึกเมตรแปดสิบนะครับใส่ปุ๋ยคอกไปจำนวน ยี่สิบกระสอบนะครับในช่วงนั้นนะครับ ก็ ใส่หน้าดินนะครับ ก็ประมาณสักสี่กระสอบหรือว่าสองกระสอบนะครับท่านผู้ชมก็ น่าจะพอนะครับ ก็ต้องใส่ เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ ไม่ใส่ครั้งเดียวตลอดนะครับ หนึ่งเดือนนะครับใส่ ปุ๋ยคอกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ อีกหนึ่งเดือนนะครับก็จะมาใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ อาจจะใส่พร้อมๆกันก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ก็กบ หน้าดินเอาไว้นะครับที่เรา ใส่ปุ๋ยเคมีไปนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ การระเหยของปุ๋ยไปในอากาศนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อที่จะให้อยู่ในดินได้นานที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ระบบรากนะครับ ดูดเอาธาตุอาหารที่เราให้ไปนะครับ ได้เยอะที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ระเหยไปในอากาศก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาใบไม้นะครับที่เปิดออก ก่อนใส่ปุ๋ยเคมีนะครับปกคลุมไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับในการใส่ปุ๋ย สูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ นะครับ บวกกับสูตรเสมอหรือว่าสูตร สิบหก สิบหก นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อที่จะบำรุง ต้นนะครับ ผลและใบนะครับแล้วก็ลำต้นด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็เน้นที่ผลนะครับ หรือว่าลูกอินทผลัมนะครับ ให้โตเร็วขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในช่วงสองเดือนแรกนะครับ ที่จะใส่นะครับปุ๋ยเคมีก็ใส่ สองกิโลครึ่งต่อต้นนะครับ สองกิโลครึ่งต่อต้น ต้องบำรุงหน่อยนะครับสำหรับ ต้นที่มีหน่อนะครับ หน่อ เยอะๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อให้ต้นนั้น สมบูรณ์นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ย เคมีหรือว่าปุ๋ยคอกบำรุงนะครับก็จะทำให้ลูกนั้น ไม่สมบูรณ์นะครับรสชาติก็อาจจะไม่ดีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับก็ต้องเพิ่มความหวานบำรุงลูกให้โตนะครับ แล้วก็บำรุงต้นทุกส่วนนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้ต้นนั้นสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่อง การเจริญเติบโตนะครับของ ผลและหรือว่า ลูกอินทผลัมนะครับในช่วงสองเดือนสองเดือนแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ให้สมบูรณ์นะครับลูกก็จะ ไม่ร่วงมากนะครับถ้าต้นไหน ที่เคยร่วงอยู่แล้วนะครับก็อาจจะทำให้ ร่วงน้อยลงนะครับหรือว่าไม่ร่วงเลยนะครับสำหรับปีนี้นะครับก็ต้องคอยดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสายพันธุ์เบรมนะครับ ปีนี้จะร่วงไหมนะครับในช่วงสามเดือน หรือว่าสองเดือนเศษๆนะครับเกือบสามเดือนนะครับ เมื่อลูกโตเต็มที่นะครับก็จะร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ร่วงประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่แต่งลูกแล้วนะครับ ในปีที่ผ่านมาร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับก็มาคอย ดูนะครับว่าปีนี้จะร่วงหรือไม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมครับในการใส่ปุ๋ยนะครับ สูตรศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับบวกกับสิบหก สิบหกนะครับเป็นสูตรเสมอนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ปกคลุมด้วยปุ๋ยคอกนะครับเป็นมูลไก่สองสอบนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับใส่ก็ประมาณ สองกิโลครึ่งนะครับต่อครั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับต้นที่ ใหญ่นะครับต้นอายุประมาณห้าปีนะครับ ต้นนี้คือห้าปีนะครับเอาหน่อมาปลูกนะครับท่านผู้ชมช่วงแรกๆก็จะช้าหน่อยนะครับ แต่ ถ้าได้โตสี่ปีสามปีขึ้นไปนะครับก็เจริญโตได้เร็วนะครับเพราะว่าการเตรียมหลุมปลูกนั้นดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทำให้การเจริญโตในระยะยาวนั้นถือว่าดีนะครับ ถ้าเตรียมหลุมไม่ดีนะครับ ก็จะดีในช่วงปีแรกๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ สามสี่ ปีขึ้นไปก็เริ่มโตช้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในการใส่ปุ๋ยต้นอินทผลัมนะครับที่ สองเดือนนะครับหลังจากที่ผสมเกสรนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็ นำไปปรับใช้ได้นะครับท่านผู้ชม ปุ๋ยคอกใส่เยอะก็ดีนะครับไม่มีเสียนะครับท่านผู้ชมไม่ทำให้ต้นตายนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับสองโลครึ่งนะครับสองกิโลต่อต้นต่อครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ อาจจะใส่เดือนละครั้งหรือว่าสิบห้าวันครั้งก็ได้นะครับตามแต่ ที่ท่านผู้ชมจะใส่นะครับท่านผู้ชมแต่ก็ควรจะใส่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับหรือว่าคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปด้วยนะครับท่านผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ